สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เราเซตอุปกรณ์นะครับของการที่เราจะเตรียมเป็นวิทยากรในโรงเรียนสตรีราชินูทิศนะครับก็นำโดยครูแป๋วนะครับครูเวนิดาหรืออาจารย์วนิดานะครับต้องอยากจะบอกเลยอยากจะโชว์ตรงนี้ให้ทุกคนดูนะครับว่าคุณครูยุคใหม่เนี่ยแม้แต่คุณครูเองยังต้องเปลี่ยนแปลงถูกไหมครูแป๋ว
ใช่ค่ะ
คือวันนี้เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้นะครับก็เป็นอาจารย์วนิดานะครับบุญพิเชษวงศ์โรงเรียนสตรีราชินูทิศนะก็อันนี้อยากจะบอกว่าคุณครูก็มีสอนทำเพจด้วยอ่ะคุณครูลองเปิดหน้าจอให้ดูหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศคุณครู <laughs> นะครับ คุณครูนะครับก็ให้โอป้ามาเป็นวิทยากรวันนี้แต่วันนี้อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงครับครูวนิดาสอนสร้างเพจนักเรียนทุกวันนี้จะมีการสอนอะไรบ้างคุณครูเนี่ยคุณครูก็ต้องมาออกกล้องนะครับวันนี้ใครที่กลัวการออกกล้องอยากให้ดูครูแป๋วเป็นแบบตัวอย่างที่ดีเห็นไหมครับคุณครูก็ต้องออกกล้องด้วยนะครับแหมคุณครูอัดกล้องมีไฟไลฟ์สดพร้อมนะครับ
เลยในการเอามือถือเข้ามาใช้เพื่อสร้างประโยชน์กับการเรียนการสอนครูจะนำบทเรียนสนุกๆมาฝากนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้
เห็นไหม อาจารย์โปรโมทเสียงเห็นไหม นี่ เห็นไหม
ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนสำคัญในชีวิตของคนเราเป็นอย่างมากนะคะ
อาจารย์ก็มีสอนเห็นไหม
และทุกสิ่งทุกอย่างสามารถ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
ทำได้สำเร็จอย่างรวดเร็วเพียงในมือถือเครื่องนี้เพียงเครื่องเดียวค่ะ
ส่วนอันนี้นะครับก็เราเซตอุปกรณ์ไว้รอนักเรียนมา อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็มีหลายอย่างปิดไฟไว้รอ
ไหน ใครเคยซื้อสินค้าผ่านออนไลน์บ้างคะ
นี่เลยห้องอาจารย์ <laughs> ห้องอาจารย์
ยกมือให้ครูดูหน่อยค่ะโอ้โหเกือบหมดห้องเลยใช่
<laughs> ห้องอาจารย์
อุปกรณ์ครบค่ะ
ไหมคะ
นี่เราก็มีโปรเจคเตอร์ครบนะครับวันนี้
ทำไมจึงซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ เพราะว่ามันอะไรคะสะดวกมากในการหา
เดี๋ยวพี่หยกจะพาไลฟ์สด
เดี๋ยววันนี้จะพานักเรียนไลฟ์สดนะครับสุดยอดมากๆนะครับอาจารย์มีหมด
ข้อมูลเปรียบเทียบ ราคาสินค้าใช่ไหมคะ แล้วก็
จะบอกว่า
โลจิสติกเข้ามามีส่วนช่วยทำให้
เดี๋ยว อาจารย์ทุกวันนี้ก็ต้องอาจารย์ลองเปิดหน้าใหม่เดี๋ยวมีโชว์หน้าอื่นไหม
การส่งสินค้าให้พวกเราถึงหน้าบ้านอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมคะ
มีโชว์หน้าอื่นไหม เดี๋ยวให้อาจารย์ดูนะครับ
บางที่เกิดการแข่งขันกันสูงมากเป็นไง
อันนี้เป็นเว็บไซต์ของอาจารย์นะเป็นเว็บไซต์โรงเรียนด้วยใช่ไหม
นัก
อ่าบน
เนี่ยขนาดทุกวันนี้คุณครูก็ต้องมาสอนอีคอมเมิร์ซแสดงว่าวันนี้อ่ะขอถามคุณครูคุณครูก็จะต้องไปศึกษาถูกไหมไปศึกษาเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซซึ่งตัวนี้มันไม่มี
หน้าเพจโรงเรียน ต้องค่ะ
ในบทเรียนตำราที่เราเรียนมาตั้งแต่สมัยเราสอบเป็นครูถูกไหม
วันนี้ต้องเรียนทันสมัยค่ะ เพราะว่า
เห็นไหมอาจารย์ก็ทำอาจารย์เปิดโชว์เลยนะครับนี่
ธุรกิจ พอโลกมันเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะการค้าขายเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะตอนนี้โควิดไปไงคะคนก็หันมาซื้อสินค้าทางออนไลน์มากขึ้นอีคอมเมิร์ซก็เข้ามามี
ใช่ แล้วคราวนี้ บทเรียนนี้กลายเป็นว่าเราต้องสอนนักเรียนทำเพจด้วยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ คือต้องสร้างเพจในการหารายได้
อ๋อเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นเด็กมีสิทธิ์ที่จะหารายได้ในระหว่างเรียนได้ แล้วก็ต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงนะคะอย่างน้องหยกเป็นศิษย์เก่าสตรีราชินูทิศมาให้ความรู้น้องๆนะคะ
อ่ะ <laughs> นี่ไงถ่ายบรรยากาศห้องอาจารย์นะฮะ
เป็นไลฟ์โค้ชนะคะ ก็จะ
เราอยากจะให้อาจารย์แป๋วเนี่ยบอกเลยว่าทำไมเราเนี่ยเป็นครูปัจจุบันใช่ไหมปกติเราจะต้องสอนในตำราใช่ไหมคะแต่ทำไมเราต้องแบบสอนพวกอีคอมเมิร์ซต้องสอนสร้างเพจดูสิครูต้องสอนสร้างเพจสอนให้นักเรียนขายออนไลน์
ค่ะ
บทเรียนการขายออนไลน์กลายเป็นว่าเป็นบทเรียนหนึ่งในการทำธุรกิจซึ่งวันนี้เราต้องปรับตัวยังไงอยากให้ครูแป๋ว ลอง inspire ให้กับคนที่อาจจะเป็นครูอยู่ตอนนี้เราฟังนะคะ
ค่ะ ก็คือ มันต้องสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
อ่า
แล้วซึ่งถ้าเราทำให้เด็กเกิดทักษะในการใช้ชีวิตแล้ว สามารถหารายได้ได้จริงด้วย
อ่า
เป็นการสร้างคนสร้างรายได้ ก็จะทำให้เด็กเราประสบผลสำเร็จ ก็จะเป็นหนึ่งในอาชีพครูที่ต้องปั้นลูกศิษย์ขึ้นมา
อ่า เอ อ
ให้เขาสำเร็จในความที่เขาอยากประสบสำเร็จในด้านอะไร เราสอนในเรื่องของธุรกิจ เราก็อยากให้เขาประสบสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อาชีพหลักที่นักเรียนทุกคนอยากเป็น แต่ว่าตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องของการซื้อขายสินค้าทางออนไลน์
อ่า ได้
มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแล้ว
ล่าสุดอาจารย์หมดไปเท่าไหร่คะ <laughs> กับไมโครโฟน
อ๋อยิ่ง ช็อปทุกวันค่ะโควิด
ไมโครโฟนนะคะช็อปทุกวันนะ
อุปกรณ์ เราต้องมีไลฟ์สดในการที่จะต้องให้เด็กได้ศึกษาเป็นสื่อในการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้น
อุปกรณ์ไลฟ์สด อ่า และอีกอย่างลองถามหน่อยบางคนที่เขาอยากจะมาแบบทำออนไลน์เขาติดปัญหาเรื่องอายุหรืออาจจะเด็กไปอาจจะแก่ไปอาจารย์มีแนวคิดว่ายังไงที่อยากจะแนะนำในฐานะอาจารย์เลย
อ่า อ่า
คือ
ก็คือมันสามารถที่จะสร้างประสบการณ์ให้ได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่าเราเห็นว่าปัจจุบันนี้อายุน้อยร้อยล้านเยอะมากใช่ไหมคะไม่จำเป็นจะต้อง
มีหลายคน ใช่ เด็กเด็กสมัยเนี้ย20 ปีมีพันล้านโอ้โห
ขอให้หาตัวตนให้เจอ
อ่าเนี่ยอาจารย์
หา character ของตัวเองให้เจอถูกไหมคะ
เดี๋ยวเราจะชวนอาจารย์ไปสร้างตัวตนวันนี้ล่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ทุกคน
อ่า
นะคะขอให้ค้นหาตัวเองให้เจอ
เห็นไหม
นะคะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเนี่ยแรงบันดาลใจดีๆจากอาจารย์แป๋วนะคะอาจารย์วนิดาอยู่โรงเรียนสตรีราชินูทิศอุดรธานีนะครับ <laughs> นะครับอันนี้นักเรียนก็จะต้องเรียนแบบเยอะขนาดนี้เลยถูกไหมอาจารย์
อีคอมเมิร์ซก็มามีส่วนในชีวิตประจำวันทุกคนแล้วค่ะ
อืม
ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าตอนนี้แม้กระทั่งทานข้าวเราก็ต้อง
สั่งแก๊ปบ้างสั่งแพนด้าเออ
สั่งแก๊ปบ้าง เพราะฉะนั้นอยู่ในชีวิตประจำวันทุกคนเรานะคะเพราะฉะนั้นเด็กไม่ใช่เป็นคนซื้ออย่างเดียวตอนนี้
อืม แล้วฝากถึงผู้ปกครองไหมคะเออ
ผู้ปกครองก็ เอาความรู้จากนักเรียนได้จากลูกได้ไปต่อยอดสามารถที่จะหารายได้ให้กับครอบครัวได้ในยุคโควิดตอนนี้ยิ่ง
อืม มีอยู่จุดหนึ่งคิดว่าผู้ปกครองหลายคนน่าจะติดซึ่งหยกก็เคยเป็นนะอาจารย์
อ่า อ่า อ่า
แม่ไม่อยากให้ขายของเพราะกลัวเสียการเรียนอ่ะอันนี้เราจะแนะนำอย่างนี้ในฐานะคุณครู <laughs> แม่ไม่สนับสนุนเอาง่ายแต่จริงๆมันดีนะได้เงินแต่แม่ไม่สนับสนุน
อ่า คือตอนนี้ความคิดผู้ปกครองหลายท่านอาจจะเปลี่ยนเพราะโลกมันเปลี่ยนเราต้องยอมรับว่าตอนนี้คือออนไลน์เนี่ยมันเป็นในส่วนหนึ่งในชีวิตแล้ว
ใช่ อ่ะ
ในเมื่อเด็กจับมือถือทุกวัน
ถูก
ทุกเวลา
ทำไมไม่ทำเงิน
ทำไม จะไม่เปลี่ยนจากการที่นั่งเล่นกลายเป็นหารายได้ให้กับตัวเองได้ถูกไหมคะ
เราต้องถามคำถามกับผู้ปกครองขึ้นมาแล้วถ้าวันนี้ลูกคุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านเอาไหมคะพ่อแม่บอกว่าเอาด่วนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เออจงสนับสนุนลูกดีกว่าดีกว่าลูกไปเล่นเกมแต่บางทีเล่นเกมตอนนี้ก็ยังหาเงินได้เลยนะเล่นเกมไอ้ที่ว่าไอ้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่า
stream เกมเราได้เงินอะไปแข่งขัน
ใช่ใช่ตอนเนี้ยเขาก็หันบางคนเขาเป็นนักพากย์เกมด้วยซ้ำไปคนที่เขาเล่นเกมเยอะก็ต้องกลับมาเปลี่ยน
เออ ใช่
ตัวเองให้สามารถหารายได้ให้กับตัวเองได้
ใช่ไหม ถูก
เพราะฉะนั้นตอนนี้โลกมันเปลี่ยน เราก็ต้องตามโลกให้ทัน
ใช่แล้ว
ต้องให้เด็กเกิด skill เกิดทักษะให้เรียนรู้เท่าทันโลกปัจจุบันถึงจะอยู่ได้นะคะ
นั่นเห็นไหม อันนี้ก็ฝากถึงผู้ปกครองแล้วก็ฝากถึงครูนักเรียนหรืออาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องนะครับที่แบบมีลูกๆหลานๆอยู่ที่บ้านนะครับก็จริงๆการเริ่มต้นขายออนไลน์เนี่ยอย่างวันนี้ของอาจารย์แป๋วก็จะมีแบบเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาให้นักเรียนดูอาจารย์แบบลงทุนมากนะอาจารย์อยากเอาอะไรนะเอาไมค์มาให้เด็กๆชูหน่อยอาจารย์ก็จะมีอุปกรณ์มาให้เด็กๆดูอันนี้จะเริ่มสอนกันแล้วนะครับมีอุปกรณ์พร้อมนะครับอาจารย์แป๋วพร้อมนะครับอยากจะให้ดูจังเลยเนี่ยบิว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 ถ้าบิวได้มาดูนะน้องบิว <laughs> ไอ้โลกกลมโลกกลม <laughs> โลกกลมมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศน้องๆกำลังทยอยเข้ามานะจ๊ะ โอเคสวัสดีค่ะโหดูแก่ไปเลยนะอันนี้ก็อาจารย์แป๋วนะจ๊ะโหอาจารย์สวยตลอดนะครับ ที่นี่นะครับคุณครูเราจะต้องปากแดง <laughs> จะมีแรงสอน มันเป็นคอนเซปต์มันเป็นคอนเซปต์นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับในวันนี้โอ้โห ถ่ายไปเยอะๆถ่ายไปเยอะๆถ่ายไปเยอะๆโหเยอะมาก อันนี้เอาไว้ไป ทุกคนครับนี่นะครับบรรยากาศโอ้โหมีแต่คนหน้าตาดีนะครับ <laughs> เปิดหน้าไหมเปิดหน้าก็ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโคแล้วค่ะเพราะว่าทุกคนไม่ใส่หน้ากากเลย <laughs> อันนี้ก็เราอยู่ที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศนะครับอันนี้อุปกรณ์ การสอนนะครับวันนี้มาเป็นวิทยากรที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศโรงเรียนเก่าโอป้าเองครับ นะครับน้องๆน่ารักหน้าตาดีทุกคนนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องเปิดแอร์ด้วยสุดยอดมากนะครับต้องขอบคุณอาจารย์แป๋วมากเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูใหม่สวัสดีครับ
หลายสี
ย้อมจากอะไรจ๊ะ
ย้อมจาก น่าจะเป็น สีธรรมชาตินะคะเนี่ยวิกดหนึ่งมาเยอะเลยขอบคุณค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูเป็นลายแรกกันเลย ลายแรกก็จะเป็นลาย
มโนขึ้นมาเลยค่ะว่าเป็นลายโดเรมอน
Merry Christmas นะคะเป็น Merry Christmas แต่ว่าจะมีสีเขียวให้เข้ากับธีมคริสต์มาสนิดนึงนะคะ
<laughs>
แต่ว่ามันไม่มีสีแดง เพราะว่าเราเอาสีจากธรรมชาติแล้วก็เลยเลือกเป็นสีเขียวแทน มีใครสนใจไหมคะโอ้กดหนึ่งเยอะเลยดีใจจัง ใครสนใจนะคะจะเป็น เอาเลย อันนี้นะคะ นี่เลยคิดไม่ออก ถ้าสมมุติว่าเราไปที่ไหนสักที่แล้วอยากแบบแต่งตัวสวยๆให้คนมองนะคะ เราก็จะ เลือกเสื้อของเราไปเลยค่ะ เสื้อของเราใส่เราดูดีเหมือนเราใส่ตอนนี้ดูค่ะเห็นไหม มันก็จะสวยแบบนี้ สวัสดีคนที่ สวัสดีค่ะคนต่อไป ตอนนี้เราก็จะมาขายเสื้อนะคะ มีเสื้อตัวนี้จะมีลายเดียวในโลกค่ะ ส่วนตัวต่อไปจะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ
นี่
ถ้าสมมุติว่าซื้อตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปเราแถมอีกแบบหนึ่งไปเลยค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยค่ะวันนี้ ใครอยากได้ไหมคะ CF02 ค่ะ
โอ้โห สั่งเลยค่ะเพื่อนค่ะ
F มาเลยค่ะใครอยากได้ F มาเลย เออลืมบอก
ลืมบอกราคา
ปกตินะคะตัวละ 50 บาท วันนี้
แจกฟรี
ซื้อ 1 แถม 1ในราคา 55 บาทไปเลยค่ะ
โอ้โห น่าซื้อมากอ่ะเพื่อนซื้อไหมคอมเมนต์มาเลยเพื่อนซื้อไหม